พี่น้อง บักตามมาสายแล้ว ปกติทีมงานผมถ่ายทำนะจะมาเก้าโมงวันนี้มันมาสายนะ ปาเข้าไปบ่ายโมงแล้ว มาแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไป จัดการมัน
ใส่มาอีก
มาอยู่
ไอ้
เอ้ามานี่มานี่กูถ่ายคลิปไว้อยู่นี่
ไอ้ครับ
ทำไมมึงมาสาย
มาสาย ผมขึ้นเฮือนครับวันนี้
โอ้มึงขึ้นเฮือนไหม
แม่นครับ เลยให้พ่อปู่เพิ่นมาเบิ่งให้แบบว่าสิ่งที่บ่ดีให้ออกไปจากเฮือนนะ
ใส่พ่อปู่
นี่เด้พ่อปู่
โอ้ยก็พ่อปงพ่อปู่ไปจัง
เด็กน้อย
เด็กน้อยมึงหาตัวกัน
เฮ้ยเจ้าอย่าไปเว้าอย่างซั่นได้อ้ายเอ้ยเพิ่นถือศีลได้แหละนี่หน้าเพิ่นยังอ่อนนะ
ปฏิบัติได้หน้าเลยอ่อนเยา
แม่นพอดี
เพิ่นซื้อมาจากนี่
ปู่มาหามูนา
มูนา
นี่
โอ้ยกูเคยได้ยินแต่มูนี
ค่อยกำลังสิไปส่งเราบัดนี้เราท้วง
โอ้มาแม่เด้อ
แม่นเราเรามาท้วง
ทวงว่า
ทวงเงินกูนี่
แม่นคนละพาแวะมาก่อน
มีแนวบ่ดีเลยนี่
ก็บ่ดีแล้วมึงแต่งตัวมาเลยนี้เนาะ เอออย่ามาหาทวงกันเลยๆบ่เชื่อไปไปไป
สู่กำลังเฮ็ดหนังมานี่
ฮะ
อันนี้
ครับผมกำลังเห็นหนังอยู่
คือหมู
เฮ้ย เจ้าคือหูครับ
สิบ่ฮู้จะได้กูเห็นสู่โพสต์เฟซอยู่
อุ้ย โอ้ นี่เลยอาจารย์แม่นี่ดีบ่นี่
อีหลี บักอันนี้ มันเป็นไข้มานี่
เฮ้ยเอาหูอีกเฮ้ยนวลนั่งก่อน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 
แต่นั่งก่อน
มามามา
เบิ่งสภาพกูไข้อยู่แล้ว
บ่บ่กู
ไข้ก็เบิ่งออก
อยู่ได้เหรอ
แม่นบ่ได้จะไปกราบที่ทุกเดือนเลย
โอ้ยกับทวงถือปานนี้เนาะ
โอ้ย
มามามา
นี่กำลังไข้อยู่นี่
เออ
จะไปกินหลายกะทิอ่ะเด้อ
ไปไหน
เป็นไข้เป็นไอจะไปกินหลายกะทิอ่ะ
เออ
โอ้ยอยากกินหลายกะทิ
กะทิมันไข้เป็นไอ
เป็นไข่เป็นไอเนาะ
ไปหาเฮ็ด
แม่นี่ดีบ่นี่โอ้ถ่ายถือเลย
อยากเข้ามาสิ เป่าหัวให้นี่
เฮ้ย แน่นอนว่าให้เป็นเป่าหัวให้
แน่นอน
เอ้ย
แน่นอน
โอ้ยแน่นอน โอ้ ผมหายไข้เลยเด้อพระอาจารย์ผมบ่ไข้ครับ
อ๋อว่าสิไข้สิเป่าไว้พร้อมกัน
โอ้ยเสียผ้าเช็ดออกเสียผ้าเช็ดออก ไปได้ พวกผมนี่ไปได้มึงมีของดงของดีอย่างให้บ่ซั่น
ของดีมีมาเลย
เอ้ย
ตัวนี้ลูกพญานาคเลยนะ
เอ้ย
นับถือพญานาคเลยนี่
เออ
เห็นบ่
ครับนับถือพญานาค
พญานาคเพิ่นฝากมาเด้อนี่
เป็นยัง กินมากอุ้ยโอ้โหเพิ่นเคี้ยวหมากอีกนั่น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  เฮ้ยเข้ามาเข้ามามา เจ้าเข้ามาเจ้าเข้ามา
แม่นอีหลีนี่
อีหลีเลยบ่ตามแม่ตัวจ้างมาบ่โอ้ยเขาเรียกอย่างว่าจ้างบ่
อันนั้นครับ
ใส่ซองเพิ่น
ใส่ซองให้
ยกค่ายกครูให้มัน
แม่น
เท่าไหร่นะค่ายกครู
สองบาทครับ
เอ้ยปฏิบัติดีอีหลีตัวนี้เอาสองบาท
เออมึงมา
แบมือแบมือ ไม่ยังนะ
อู้
อุ้ย
ลูกแก้วพญานาคเพิ่นฝากมาให้
เพชรพญานาคเอ้ย
อู้ อู้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อู้เอาเลยเนี่ยมาเลยจะเป็น
เออ
ลูกแก้ว
อุ้ยขนลุกเลยว่ะ
เดี๋ยวอีกอันนึง
อันของผมนี่ฉัน
ลองเนาะ
ย่ำใบอันนี้ซื้อเป็นลูกแก้วเลย
เออจะย่ำได้ได้ดีดได้ใบนี่นะ อาจารย์ดิ ใบท่อมเลยอาจารย์ดิ ยังเอาบุญเอาจัดตาเลย เฮ้ย
โอ้ย
เพิ่นฝากมาให้
เฮ้ยอีหลีนี่มา
ลูกหลานพญานาคเบิ้ลน่ะ
โอ้ลูกหลานพญานาคสาธุ ถ้าลบหลู่อย่างกับขอขมาเด้ออาจารย์เด้อ เพิ่นปฏิบัติได้หน้าเพิ่นเลยหนุ่มเนาะ
แม่น
ปู่ครับเดี๋ยวผมเข้าไปเอาปัจจัยใส่ซองให้เด้อ
เอามาเลย
ตามตามผาเพิ่นไปท่ายรถเด้อไปส่งเพิ่นนำเด้อ
โอเคครับ
อ่าไปสั่นไป โอ้ย วัดโอ้เฮ้ย ไปวัดโอ้เฮ้ย ไปไม่อย่างนี้ปู่
ฝากเก็บเอาเลยแม่ท่านพญานาคเพิ่นฝากมาให้บ่จักของดี พวกนี้เก็บเอาเก็บเอา
โอ้ยมันต้มตัวกูดอกกันดิ โอ้ย กูว่ามันขายมาจากปาก โอ้ย โพดโพ โอ้ย